สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วุ่นหนักโผล่คลัสเตอร์ ลูกเรือแพปลา วุ่นหนักโผล่คลัสเตอร์ ลูกเรือแพปลา พบผู้ติดแล้ว 45 ราย ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่กับสถานการณ์โควิดในประเทศไทย ในหลายพื้นที่ยังคงพบคลัสเตอร์กลุ่มใหม่อยู่ ล่าสุด 26 พฤศจิกายน 64 จังหวัดกระบี่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ร่วมกับโรงพยาบาลกระบี่ อบต.สายไทย นำโดยนายกก่อเดช ยะลา สสอ.เมืองกระบี่ ได้ทำการตรวจคัดกรองเชิงรุก เจ้าของแพปลา และลูกเรือประมง ท่าเทียบเรือประมงน้ำลึก หมู่ 7 ตำบลสายไทย อำเภอเมือง หลังตรวจพบมีลูกเรือประมงติดโควิดอย่างต่อเนื่อง จึงกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ รวมทั้งสิ้น 43 ราย คนไทย 30 ราย เมียนมา 8 ราย กัมพูชา 4 ราย รอผลตรวจอีก 11 ราย โดยข้อมูลตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 25 ที่ผ่านมา ทั้งหมดส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามพลบดี และในวันที่ 26 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจคัดกรองเชิงรุกอีกจำนวน 178 ราย พบผลบวกอีก 20 ราย นายก่อเดช ยะลา สสอ.เมืองกระบี่ ให้ข้อมูลว่า หลังจากที่ได้ทำการตรวจคัดกรองเชิงรุก ATK ทางเจ้าของแพปลารวม 5 แพปลา บริเวณแพปลาท่าเทียบเรือน้ำลึกจำนวน 178 ราย พบติดเชื้อ 20 ราย เบื้องต้น ได้ทำหนังสือถึงคณะกรรมการติดต่อจังหวัดกระบี่ ประกาศปิดแพปลาเป็นเวลา 3 วัน ตั้งแต่ 27 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้ สำหรับสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิดในจังหวัดกระบี่ ทางศูนย์สื่อสารความเสี่ยง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ ได้รายงาน วันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา มีจำนวนผู้ติดโควิดรายใหม่ 87 ราย สะสม 9,955 ราย กำลังรักษา 1,658 ราย รักษาหายแล้ว 1,023 ราย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ